อีกแล้วค่ะทุกคน สาวเขมรคนนี้บอกว่า คนไทยซื้ออะไรก็ซื้อผ่อน ไม่เหมือนคนเขมรซื้อสดๆ ไม่ว่าจะหลักล้านหรือร้อยล้าน รถแค่หลักล้านก็ผ่อน บอกว่าคนไทยแบบนี้เนาะ แต่ว่าที่เขมรน่ะ หรือว่าที่กัมพูชา ซื้อสดๆ เลยจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เนาะ ออนก็มีเรื่องราวเนาะ ที่จะมาพูดถึงประเด็นนี้เนาะ ออนก็เห็นจากพี่มุมมองเพื่อนบ้านเนาะ ออนก็ต้องขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็จะมาขอชี้แจงเนาะ แล้วก็ขอถามพี่ๆ FC ที่ว่าเป็นคนไทยแล้วก็ในมุมมองของออนด้วยเนาะว่า คนไทยทำไมชอบผ่อน แล้วสาวเขมรคนนี้แบบงงว่าทำไมคนไทยซื้ออะไรก็ซื้อผ่อน แต่ว่าคนเขมรซื้ออะไรก็ซื้อสดๆ บ้านหลัง 100 ล้านยังซื้อสดๆ เลย แต่คนไทยนี่ผ่อนทุกอย่าง วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้เนาะ ก็จะมีข้อความนะคะ ข้อความมาตอบคอมเมนต์เนาะ คนไทยซื้อรถแค่หลัก 1 ล้านผ่อนทุกคน แต่คนกัมพูชาซื้อรถราคา 30 ล้านไม่ผ่อนสักบาท ซื้อบ้านราคา 100 ล้านไม่ผ่อนสักบาท แต่พวกมอ แม้แต่ซื้อโทรศัพท์ก็ผ่อนแล้วมาอวดดีอีก ทุกคน วันนี้เราจะมาตอบสาวเขมรคนนี้ แล้วออนก็เข้าไปดูโปรไฟล์แล้วนะทุกคน ผู้ติดตามหลักแสนเนาะ เป็นว่ายังไงอะ ทำไมถึงแบบมาพูดโอดอ้วยอย่างนี้เนาะ แบบอวดร่ำอวดรวยอะ ออนอยากรู้จริงๆ ว่ารวยแค่ไหนเนาะ ซื้ออะไรไม่ผ่อน คือเนาะ ออนอยากจะบอกเลย เท่าที่ออนรู้จักกับคนไทยมานะ ผ่อนเนี่ย มันไม่มีดอกเบี้ย แล้วสิ่งสำคัญรู้ไหม คนที่เขาซื้อผ่อนน่ะ เขาเอาเงินจำนวนนั้นไปลงทุนอีกค่ะ อันนี้สำหรับที่ออนเท่าที่รู้ๆ มานะคะ ออนก็ไม่ได้แบบรู้ถึงว่า 100% เนาะ แต่ที่ออนรู้ก็คือ เงินส่วนนั้นอะที่จะเอาไปซื้อสดอะ เขาเอาไปว่ายังไงอะ ให้มันออกดอกออกผลอะ เขาไปซื้ออย่างอื่น ไปซื้อหุ้น ไปซื้ออะไรให้มันออกดอกออกผล ไม่ใช่ว่าซื้อเงินสด แล้วเงินสดมันก็หมดใช่ไหมคะ อย่างนี้เนาะ มีแค่คนไทยเท่านั้นนะที่ทำได้ คนแบบอื่นๆ น่ะทำไม่ได้นะ ออนบอกเลย แล้วสิ่งสำคัญนะคะ ที่บอกว่าซื้อมือถือ ที่บอกว่าซื้อมือถือยังผ่อนเลย อ้าว จะไม่ให้ผ่อนได้ไงอ่ะ ใช่ไหมคะ เงินเรามีแค่นั้นเราก็ผ่อนๆ ไป อีกอย่างนะ ค่าใช้จ่าย ค่าเทอม ค่าโน่นนี่นั่นของลูกเนาะ เราก็ต้องใช้จ่าย เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องผ่อน ถ้าออนผ่อนได้ ออนยังอยากผ่อนเลยค่ะ เพราะว่ามันราคาถูก และเวลาเราผ่อนใช้งานเนาะ บางคนก็ใช้แบบเป็นปีๆ ยังผ่อนไม่หมด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเงินส่วนนั้นน่ะ เขาเอาไปฝากธนาคาร บางคนก็เอาไปทำให้มันมีผลมีกำไร ไปลงทุนอย่างโน้นอย่างนี้เนาะ อย่างเช่น ซื้อบ้านเนี่ย ซื้อรถเนี่ย เขาก็ผ่อน มันก็เป็นเรื่องปกติ คนไหนไม่ผ่อนบ้าง ขนาดคนรวยๆ เขาก็ยังผ่อน เพราะว่ามันได้ราคาอย่างนี้ มันได้ราคาเท่านี้ แล้วเงินที่จะเอาไปซื้อสด เขาก็เอาไปลงทุน เอาไปทำธุรกิจ ก็คือให้มันออกดอกออกผลนั่นแหละค่ะเนาะ เขาก็ไม่จำเป็นต้องซื้อสด แต่ที่คนกัมพูชาบอกว่าซื้อแบบสดๆ ซื้อรถ ซื้อบ้านราคา 100 ล้านยังซื้อสดเลย อันนี้เนาะ บางคนน่ะไม่ได้รวยขนาดนั้น บางคนก็ยังแบบ ว่ายังไงอะ ขายของใช่ไหมคะ เราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่ง เราก็ต้องผ่อน เพราะว่าเราต้องขยันขยัน พอขยันขยันเสร็จ ผ่อนเสร็จแล้วมันก็เป็นของเรา ในเมื่อค่ะ ว่าเงินเรามีน้อย เราก็สามารถมีบ้านได้เนี่ย อันนี้มันคือได้เปรียบนะ สำหรับออนคิดว่าคนไทยได้เปรียบนะ ได้เปรียบที่บอกว่า ทุกๆ ร้านค้า ทุกๆ ห้างสรรพสินค้าเนาะ รองรับสามารถผ่อนได้ เราอยากได้อะไรเราก็ได้แบบไม่ต้องตามใจตัวเองจนเกินไปเงี้ยเนาะ แบบอยากได้บ้าน อยากได้รถ ขนาดเราทำงานขายของ เรามีเงินเท่านี้ เราอยากออกรถ อย่างเช่นเนาะ เราอยากออกรถคันนั้นคันนี้ แต่ว่าเงินมันไม่พอเนี่ย เราก็สามารถเอารถมาทำธุรกิจ หรือเอามาขายของ ส่งของ ไปรับของมาขายในตะลงตลาด โอ้โห มันมีแบบเยอะแยะ สำหรับออนว่ามันได้เปรียบนะ มันได้เปรียบที่ผ่อนได้ เพราะว่าเงินน้อย แต่ว่าเงินส่วนนั้นเราก็เอาไปทำอย่างอื่น ออกดอกออกผล แล้วก็ว่าซื้อโทรศัพท์ ซื้อโน่นซื้อนี่ แล้วออนอยากถามหน่อยเถอะ คนเขมรอะ ที่บอกว่าซื้ออะไรก็ไม่ผ่อน แล้วทำไมถึงมีแรงงานชาวเขมรหรือชาวกัมพูชามาทำงานที่ประเทศไทยเยอะขนาดนี้ล่ะ ทำไมถึงว่าอวดร่ำอวดรวย ออนอยากรู้มากๆ เลยค่ะ อยากรู้สุดๆ เลยว่าทำไมเนาะ ทำไมก็ถึงบอกซื้อสด ซื้อสด ซื้อสดอะได้สักกี่หลัง ซื้อสด ซื้อบ้าน ซื้อรถได้สักกี่คัน ออนอยากรู้จริงๆ ค่ะ ถ้าคุณรวยขนาดนั้นคุณก็ซื้อแจกเขาบ้าง คนจนๆ ในชนบทน่ะมีเยอะแยะ ซื้อแจกกันบ้าง อย่ามัวแต่มาอวดร่ำอวดรวย อย่ามัวแต่ว่ามาพูดให้คนนั้นทีคนนี้ที มันควรจะเป็นยังไงเนาะ คนที่เขาลำบากมีอีกมากมาย แล้วที่บอกว่าคนไทยซื้อผ่อน คือผ่อนนะมันที่สุดของที่สุดแล้ว สำหรับออน ออนยังชอบเลยผ่อน เพราะว่าถ้าเราสมมุติออนทำงานโรงงานอะ ออนอยากได้บ้านเนาะ ออนอยากได้บ้าน ออนมีเงินเท่านี้ ออนก็ผ่อนไปเดือนนู้นเดือนนี้ แล้วคล้ายๆ ว่าเรามีแบบ คล้ายๆ ว่าเราอยากได้ เรามีเงินน้อยแต่เราอยากได้ เราก็สามารถได้ แล้วก็ผ่อนไปอีกไม่กี่ปีเราก็หมด แล้วเราก็ได้บ้านมา โอ้โห อันนี้มันสุดๆ แล้วนะ ออนว่า มันแบบ ว่ายังไงอะ เจ๋งที่สุดแล้วนะ แบบมีความแบบว่า ว่ายังไง ทั้งธนาคารหรืออะไรรองรับหมดเนาะ ทั้งธนาคารทั้งอะไรก็รองรับอะไรหมดมากมาย แต่ว่าออนก็ไม่ได้รู้ว่าความ ว่ายังไง รู้หมดหรอกนะว่าคนไทยสามารถผ่อนอะไรอะไรอีกได้บ้าง แต่ว่าสิทธิ์ของคนไทยนี่คือสุดยอดที่สุดแล้วสำหรับออนนะ เท่าที่ออนเป็นคนลาวเนาะ ออนก็เท่าที่รู้ก็คือสิทธิ์ของคนไทยนี่สุดยอด เพราะว่ามีเงินเท่านี้เราก็สามารถมีบ้านมีรถได้แล้ว เพราะว่าเราทำธุรกิจ เรามีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วสามารถเอาเงินไปต่อยอดเหมือนออนบอกเลยค่ะ ถ้าเรามีเงินน้อยหรือมีเงินเยอะๆ ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออย่างโน้นอย่างนี้ แบบซื้อสดๆ เลย อันนี้สำหรับคนที่มีความคิดเห็นอย่างนี้นะ พี่ๆ FC มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ กับคลิปสาวเขมรคนนี้ที่บอกว่าคนไทยซื้ออะไรก็ซื้อผ่อน ไม่เหมือนคนกัมพูชาซื้อสดทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห พูดมาแล้วเดือดเลยค่ะ เดือดเลย แต่ว่าเท่าที่รู้คนไทยเขาผ่อน เขาก็มีงานมีการทำเป็นของตัวเอง เขาผ่อน เขาก็เอาเงินที่จะไปซื้อสดไปทำประโยชน์ได้อีกเยอะแยะ ไปทำให้มันออกดอกออกผลได้อีกเยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องซื้อสดเหมือนคุณหรอกนะ สาวเขมร โอเคค่ะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยมา ณ ในที่นี้นะ นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า ขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ สามารถคอมเมนต์หรือติเตียนติชมออนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ